สวัสดีครับนักศึกษาวิชาภาษา และวัฒนธรรม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกท่านครับหรือว่าภาษาถิ่นอีสานทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับเกี่ยวข้องกับผญาภาษิตอีสานซึ่ง ผมก็จะนำมาให้ศึกษาใน ชั้นเรียนนี้จำนวน 9 บทนะครับ ผญาภาษิตบทที่ 6 กลอนที่ 6 ครับ อันนี้ก็จะเป็นผญาภาษิตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพูดและก็การฟังนะครับ แล้วก็ต้องขอให้ตั้งอกตั้งใจฟัง ในการพูดการฟังเขาบอกอย่างนั้นนะครับแล้วก็บางครั้งคำพูด บางทีมันอาจจะแสลงหูบาดหูแต่ว่าก็ อย่าเพิ่งไป เสียความรู้สึกบางครั้งมันอาจจะดีก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นผญาภาษิตบทที่ 6 กลอนที่ 6 นะครับ ว่านะครับ คันได้ยินคำเว้าขมในในอย่าฟ้าวจม ลางเถื่อขมขี้เพี้ยเมื่อหน้าหากสิดี คันได้ยินคำเว้าขมน้อยในอย่าฟ้าวจม ลางเถื่อขมขี้เพี้ยเมื่อหน้าหากสิดี แปลตรงตัวทีละคำ ทีละวรรคอย่างนี้นะครับ คันได้ยินคำเว้า แปลว่าหาก ได้ยินคำพูดคำเว้าคือคำพูดคันแปลว่าหากนะครับได้ยินก็คือได้ยินนะครับ ยอนะฮะเป็นยอขึ้นจมูกคันได้ยินคำเว้า หากได้ยินคำพูด ขมในใน ขมที่มันดูเหมือนมันขมอยู่ในใจนะครับในในก็คืออยู่ข้างในนะอยู่ในใจ คำว่าขม นอกจากมีความหมายว่าขมขื่นหรือว่ามีรสขมแล้วนะครับยังเป็นกริยาในภาษาอีสานนะครับ ก็แปลว่า ครึ่งเครียดหรือว่าไม่พอใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นคำศัพท์หรือคำศัพท์หนึ่งซึ่งมันไปพ้องกับคำว่าขมซึ่งแปลว่ารสขมพอดีนะครับดังนั้น คำว่าขมนี่จึงมีสองความหมาย ถ้าหากว่าได้ยินคำพูดที่มันแสลงหู รู้สึกขม อยู่ข้างในก็คือรู้สึกโกรธไม่พอใจอยู่ข้างใน อย่าฟ้าวจมก็คืออย่าเพิ่งบ่นนะครับอันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่มีความหมายสองอย่างแต่เอามาใช้ในการเปรียบเทียบมันจึงเป็นสุภาษิตของภาคอีสานนะครับอย่าฟ้าวจมอย่าก็อย่าฟ้าวก็คืออย่ารีบจมก็คือบ่น นะครับอย่าฟ้าวจมก็คืออย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งรีบบ่น ลางเถื่อขมขี้เพี้ย บางที ลางเถื่อก็คือบางที ขมขี้เพี้ย ก็เป็นการขมแบบขี้เพี้ยขี้เพี้ยก็คือสิ่งที่อยู่สุดนะอยู่ในไส้ในไส้ตัน ของวัวนะครับ ไส้ในไส้ตันของวัวนะครับซึ่งมันออกจะมีรสขมนะครับคล้ายๆกับดีนะครับขี้เพี้ยกับดีนี่ มีลักษณะขมเหมือนกันนะครับมีรสขมเหมือนกันแต่ว่าขี้เพี้ยนี่จะอยู่ที่ปลายไส้ตัน นะครับของคนอีสาน คนอีสานที่ชอบมากชอบกินขี้เพี้ยนะครับ พร้อมกับดีเนี่ยอะไรที่ขมๆเนี่ยคนอีสานจะชอบโดยเฉพาะเวลาที่ล้มวัวแล้วก็ได้กินเครื่องในวัวโดยเฉพาะ ทั้งตับไต ไส้แล้วก็เวลาทำลาบทำก้อยก็จะใส่ขี้เพี้ยก็จะอร่อยมากนะครับคนอีสานถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศเลยนะครับเพราะนานๆได้กินทีนะครับไม่มีโอกาสที่จะกินบ่อยๆสำหรับเรื่องการกินเนื้อกินวัวเนี่ยนะครับคนอีสานสมัยก่อนต้องเฉพาะงานสำคัญสำคัญงานบุญงานแต่งงานบวช เท่านั้นจึงจะมีการล้มวัวนะครับ ดังนั้นก็หากินยากคนอีสานก็ถือว่าขี้เพี้ยนี่เป็นอาหารสุดยอด ที่จะ ได้กินบางทีมันขมเหมือนขี้เพี้ยนะครับมันก็จะ ต่อให้มันขมแต่มันขมขี้เพี้ยก็ถือว่าเมื่อหน้าหากสิดีก็คือ ข้างหน้าอาจจะดีก็ได้ ครับเป็นการเตือนเวลาที่ได้ยินใคร บอกหรือว่าใครกล่าวหรือว่าใครบ่นใครตำหนิใครด่า แม้กระทั่งใครที่บอกอย่างใช้คำพูดที่ไม่เพราะเสนาะหูแสลงหูก็อย่าเพิ่งบ่นนะครับอย่าฝ่าวจม บางทีมันอาจจะเป็นขมขี้เพี้ยก็คือขมแล้วมันดีมันอร่อยทำให้อาหารอร่อย ก็ คราวหน้าอาจจะดีก็ได้อันนี้เมื่อหน้าหากสิดีเพราะนั้นนี่คือสุภาษิต กลอนที่6ก็เป็นการ ให้คำแนะนำว่าเวลาที่เราได้ฟังสิ่งที่มันแสลงหูก็อย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งโกรธนะครับบางทีมันอาจจะเป็นคำพูดที่ออกมาจากความจริงใจของผู้พูดผู้ที่ตั้งใจเจตนาดีจะบอกเราก็ได้ นะครับอันนี้ก็ เป็นคำสอนเรื่องเกี่ยวกับการรับฟัง คำตำหนิคำพูดที่ไม่ถูกใจแต่ว่าบางทีมันเป็นเรื่องจริงนะครับ อีกจักเทื่อนะครับ ก่อนที่6คันได้ยินคำเว้าขมในในอย่าฝ่าวจม ลางเถื่อขมขี้เพี้ยเมื่อหน้าหากสิดี คันได้ยินคำเว้าขมในในอย่าฝ่าวจม ลางเถื่อขมขี้เพี้ยเมื่อหน้าหากสิดี